มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของเรานะครับ เป็นทางร้านนี้ทางช่องนี้เป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายนะมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะมีเพื่อนๆบางท่านนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาถามว่าป้ายที่อยู่โคนขาด้านซ้ายเนี่ยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดก็จะก็จะเป็นด้านซ้ายถูกไหมที่เรียกป้าย ป้ายปีกนกเนี่ยหรือว่าหรือว่าเรียกว่าป้ายค้างคาวแดงอะไรกันแน่นะตรงนี้นะครับ ผมก็ชี้แจงนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันป้าย red bat ถูกไหม red ก็แดง bat ก็ค้างคาวถูกไหมครับก็เรียกสามารถเรียกได้ป้ายค้างคาวแดงก็ได้นะแต่ใครจะเรียกป้ายปีกนกอะไรก็ได้หมดได้เช่นกันนะครับแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะเป็นกางเกงมือสองสวยๆแบบเซอร์ๆขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสี่ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา แปด นิ้ว made in บังกลาเทศราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า เป็นกางเกงมือสองสวยๆแบบเซอร์ๆนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังสภาพใกล้เคียงกันครับผม สำหรับใครที่ชอบสายเซอร์ๆนี้ไม่ควรพลาดนะครับเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ป้ายจะเป็นป้ายหนังแท้งานปลายขานะครับ จะมีรอยเหยียบส้นมานิดหน่อยนะฮะเหยียบส้นตรงนี้นิดเดียวเองนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกติของกางเกงมือสองนะฮะ เป็นงานปลายขานี่จะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่นะฮะ การเย็บแบบลูกโซ่เนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากโรงงานอุตสาหกรรมทั้งนั้นนะฮะก็คือว่ามาจากโรงงานผู้ผลิตหลักของรีไวนั่นเองนะฮะเพราะว่า เครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่เนี่ยจะไม่มีตามชุมชนหรือว่าตามหมู่บ้านทั่วไปเพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูงนั่นเองกางเกงตัวนี้เป็นการเย็บแบบปลายขาแบบลูกโซ่ก็อาจจะเป็น หนึ่งการประกอบในการตัดสินใจซื้อซื้อกางเกงที่มั่นใจได้ว่ามาจากโรงงานผู้ผลิตอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการเย็บแบบลูกโซ่นะฮะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือว่าด้านหน้านะครับก็สวยเซอร์แบบเสมอตัวนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาหาทางแอดมินเราได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจอยากจะดูรูปภาพที่อยู่กับแสงธรรมชาติก็สามารถแจ้งลูกแจ้งแอดมินเราได้เลยนะฮะ ทางร้านเราส่งของทุกวันนะครับ วันหยุดราชการอาจจะมีหยุดบ้างเป็นบางวันหยุดราชการทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ตลอดนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับผมเองต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะฮะที่ไว้วางใจทางร้านเรามาโดยตลอดโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำกับกับทางช่องของเรานะ บางกระสอบเปิดมาเนี่ยลูกค้าประจำจองเลยนะถ้ามาตรงไซส์คือเก็บหมดเลยนะครับเป็นสิบตัวก็มีนะครับ บางลูกเนี่ยจะมีลูกค้าผมจะมีลูกค้าประจำอยู่นะครับสองสามรายนะครับสองสามท่านนะครับ ที่จะคอยเก็บกางเกงจากทางร้านของเราเพราะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจกันทางร้านเราก็ขายแบบตรงไปตรงมาถูกไหมฮะ ก็เลยเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้สำหรับคนที่ อุดหนุนกันอยู่เป็นประจำนะครับบางกระสอบนี้ออกไปเนี่ย ท่านละสิบตัวเนี่ยก็ไปแล้วสามสิบตัวนะครับสำหรับร้านของผมนะครับต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับทางร้านเราให้บริการอย่างเต็มที่เช่นกันนะครับ ท่านไหนสนใจกางเกงนะ ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่งนะครับติดต่อศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม